สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะพามากินยำสามกรอบค่ะ ยำสามกรอบของคุณยาย ตลาดนัดหน้าอำเภอนะคะ นี่ค่ะ เจ้านี้น่ากินมาก นี่ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาขาย35 บาทแต่ตอนนี้ขาย40 บาทแล้วค่ะเพิ่มอีก5 บาท อร่อยค่ะ เอามากินกันเลยนะคะ ราดน้ำยำไปเลย ช่ำๆเลย มะม่วง น่ากิน กินเลยค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะ นี่ไง ไม่ได้กินนานเลย โอ้ไม่ได้กินมาตั้งหลายเดือนนะ นี่ถั่วเขาก็คั่วใหม่ๆเลย ถั่วเม็ดใหญ่ๆ ปลากรอบ หมูหวานหมูแผ่นหมูกรอบหมูหวานกรอบ หมูแผ่น แล้วก็มีแคบหมูมะม่วงแครอทหอม นี่นะคะกินเลย หมูแผ่นอร่อย กรอบ ถั่วลิสงเขาไม่เหม็นหืนด้วย อร่อย ตลาดนัดหน้าอำเภอค่ะ วันเสาร์ คุณยายเขาขายโซนกลางๆกลางๆตลาด อร่อย อร่อยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ เคลียร์ชวนมากิน ยำสามกรอบด้วยกัน อีกคำหนึ่ง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สนใจก็ มาซื้อได้ค่ะ ตลาดนัดวันเสาร์หน้าอำเภอ ร้านคุณยายเขาจะอยู่โซนกลางๆตลาด 40 บาทค่ะ1ชุด คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย